สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะผมวันนี้เรากลับมาเกม Little Kitty Big City ครั้งหนึ่งนะผมใน part ที่สองกันแล้วนะฮะผม บ้านะตรงนี้ก็มีเจ้าตูบอยู่อย่างนั้นเหรอนี่เดี๋ยวก่อนนะมันจะต้องมีวิธีไล่เจ้าหมาตัวนี้เอาไว้โอ้โหเข้าไปใกล้ไม่ได้เลยห่วงที่อีกต่างหากเวรกรรมไว้เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้มันมีซอกซอยให้เราเข้าไปเดี๋ยวก่อนนะโอ้แต่ตรงนี้มีน้ำนะเนี่ยแต่บ้านตรงนี้ประตูมันเปิดเข้าไปได้ว่ะมันหมายความว่ายังไงกันตรงนี้นะฮะต้องลองไปเบิ่งดูแล้วเนี้ยเดี๋ยวก่อนนะกระโดดเข้าไปในถังขยะกระโดดอยู่เลย เข้าไปทำไมลูกเข้าไปคุยขยะเหรอ เอ้ยได้ของมา อุ้ยได้เยอะเลยเนี่ยอุ้ยแสดงว่าถังขยะนี่เป็นจุดฟาร์มเออเขาเรียกไงของวิบวับนะฮะอันนี้แล้วตุ๊กตายูนิคอร์นนี่มันเอาไปทำอะไรได้เนี่ยแป๊บนึงนะอะไรกันนี่แสงส่องสว่างอันนี้นี่มันคืออะไรกันฮะไหนข้อไปดูดิให้งีบหลับเหรอให้งีบหลับตรงนี้เหรอมันเป็นอะไรฮะมันคือยังไงสิ แงวนักงีบเอาอย่างนี้ก็ภาพปกสิฮะอันเนี้ยอุ้ยแล้วแถวนี้มันเฮ้ยเดี๋ยวมันมีกิ้งก่าอยู่ข้างบนฮะมันมีอะไรนะตัวอะไรนะ chameleon นี่นี่นี่จะต้องกระโดดเริ่มจากตรงนี้ฮะต้องค่อยๆก่อนชึบอย่าอย่าอย่าขวางอย่าขวางอย่าขวางทาง <laughs> อย่าขวางทางอันนี้ไม่ชอบ เฮ้ย วักอ้าว คุยคุยได้ฮะคุยกับน้อง chameleon ตัวนี้เดี๋ยวคุยดิหวัดดีฮัลโหลเจ้าพูดกับข้าเลยใช่แล้วฮะเจ้ามองเห็นข้าเหรอเห็นครับเห็นชัดเจนเลยเห็นด้วยตาเนื้อเลยเนี่ยเอิมเห็นอยู่นะอัศจรรย์จริงข้าไม่เคยพบผู้ใดที่สามารถเห็นตัวข้าได้ผู้เชี่ยวชาญด้านการพรางตัวขั้นสูงมาก่อนเลยอะหรืออำนาจของข้ากำลังเสื่อมถอยกันอยู่นะเอาอีกแกเจอกิ้งก่าเบียวอีกแล้วเนี่ย <laughs> อำนาจคุณเป็นพ่อมดเหรออ่ะเอางี้แล้วกันฮะให้น้องเบียวไปด้วยแล้วกันนะอันเนี้ยจริงแท้แน่นอนอยู่แล้วสูอันที่จริงแล้วอ่ะในเมื่อเจ้ามองเห็นข้าเจ้าก็จะต้องมองเห็นหมวกพ่อมดที่ข้าสวมอยู่ด้วยสินะมันจะบอกให้พ่อมดคนอื่นรู้อ่ะว่าข้ากำลังลาดตระเวนอยู่แถวนี้นะงั้นพวกเขาก็เห็นคุณด้วยสิไม่มีทางเป็นเช่นนั้นหรอกข้าล่องหนอย่างสมบูรณ์แบบเพราะอย่างนั้นข้าถึงตะลึงมากที่เจ้าหาข้าเจอได้อะยกตัวอย่างนะข้าเก่งมากในการพรางตัวเองแม้กระทั่งข้าสามารถทำให้ตัวหนังสือหายได้ด้วยนะดูซะ <laughs> เห็นไหมล่ะไม่เหรอที่เจ้าไม่เห็นก็เพราะว่าเออตัวหนังสือถูกพรางไว้ยังไงล่ะอย่างสมบูรณ์แบบเลยอ่ะฮะเอออย่างเจ๋งเลยฮะน้องแมวอย่าไปตกหลุมพรางมันลูกขอบคุณมากต้องใช้เวลาหลายปีเลยนะกว่าจะสมบูรณ์แบบได้ขนาดเนี้ยแต่ว่าถ้าคุณเป็นเทพด้านการพรางตัวแล้วทำไมผมยังเห็นคุณอยู่ล่ะเงียบไปเลยบางทีเอ่อที่มันเป็นอย่างนั้นน่ะเพราะว่าตาเจ้าไม่ปกตินะสิตาผมไม่ปกติเหรอฮะเจ้าเห็นพวกมันไหมล่ะผมจะไปเห็นได้ไงอ่ะคุณก็บอกผมมาสิ <laughs> น้องเริ่มเถียงกลับแล้วนี้ถ้างั้นเริ่มแรกพวกมันอยู่ด้านหน้าของใบหน้าของเจ้าอ่ะประหลาดมากเออเหรอฮะแล้วมันก็ไม่ปวดออกมาข้างนอกด้วยแล้วพวกมันอยู่เสมอกับหัวของเจ้าอ่ะแย่งพื้นที่เก็บสมองของเจ้าไปอีกผมจะต้องใช้ลูกตาของผมคิดแทนเหรอฮะเจ้าสามารถขยับมันให้ไปคนละทิศคนละทางพร้อมกันได้ไหมล่ะอ๋อเออไอ้กิ้งก่า chameleon นี่มันสามารถขยับเอ่อตาซ้ายขวาไปคนละทิศคนละทางกันได้นะฮะอย่างเช่นตาข้างซ้ายมองไปข้างหน้านะฮะแล้วก็ตาข้างขวามองไปข้างหลังอะไรเงี้ยเออมันเป็นสัตว์ที่ประหลาดมากเลยนะไม่รู้มันมองเห็นยังไง ผมว่าผมทำไม่ได้นะผมต้องกังวลหรือเปล่าคุณคิดว่าไงฮะเออข้าตอบไม่ได้หรอกข้าเป็นพ่อมดอะไม่ได้เป็นสัตวแพทย์สักหน่อยยังไงก็ตามอะถ้าดวงตาเป็นแบนแปลกๆของเจ้าสามารถต้านทานการล่องหนของข้าได้แล้วก็เช่นนั้นข้าก็ได้พบกับคู่ต่อสู้ที่คู่ควรแล้วอะเดี๋ยวก่อนอะไรงะข้าจะต้องหาวิธีเอาชนะลูกตาแปลกๆของเจ้าให้ได้ข้าจะพรางตัวแบบใหม่ฝึกเทคนิคใหม่ๆหล่อหลอมเข้ากับศิลปะขั้นสูงเพื่อพัฒนาฝีมือของตัวเองยังไงล่ะเออผมไม่ต้องการให้คุณเปลี่ยนอะไรเพราะผมนะอ่าเจ้าเหมียวแสนดีแสนประหลาดเดี๋ยวน้องจะตกไหมเนี่ย <laughs> เหมือนน้องจะค่อยๆเริ่มตกลงเรื่อยๆแล้วนะเนี่ยอันเนี้ย <laughs> เพื่อเป็นการทวงคืนศักดิ์ศรีในฐานะเจ้าแห่งสัตว์โลกผู้กลมกลืนข้าจะต้องเปลี่ยนแปลงนั่นเป็นหนทางเดียวที่ข้าจะเอาชนะลูกตาแปลกๆของเจ้าได้อะนั่นหมายถึงว่าคุณกำลังอยากเอาชนะลูกตาของผมเหรอข้าขอท้าเจ้าให้หาตัวข้าเจออีกครั้งเจ้าแมวที่นี่เหรอฮะไม่ข้าจะไปจากสถานที่นี้ในขณะที่ข้าฝึกปือเทคนิคของข้าจากนั้นข้าจะปรากฏตัวอีกครั้งที่ไหนสักที่หนึ่งแน่นอนว่าการจะเจอข้าคงจะเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้เลยอ่ะเพราะงั้นข้าจะทิ้งเบาะแสสถานที่ที่ข้าอยู่เอาไว้ให้เจ้าแล้วกันนะอะแฮมหมวกนิรภัยเฉิดฉายในที่นี้น่ะที่ที่มีคอนกรีตและขุดหลุมอันนี้อันอันอันนี้คืออะไรวะเนี่ยเป็นกรเหรอหรือยังไง <laughs> ยังไงก็ตามขอให้โชคดีนะในการตามหาข้าล่ะ เอา ไปแล้วเดี๋ยวไอ้กิ้งก่าตัวเมื่อกี้มันเป็นพ่อมดจริงเหรอทำไมอยู่ๆมันแวบหายไปได้เลยวะเดี๋ยวกันนะปีนขึ้นไปก่อนฮะตรงนี้มีของวิบวับให้เก็บนะฮะเดี๋ยวเก็บก่อนเจิบเรียบร้อยได้มาสิบสองอันแล้วเราจะต้องได้กี่อันนะเออได้ยี่สิบห้าป่ะเออต้องการยี่สิบห้าไหมเดี๋ยวก่อนนะ quest ตอนนี้เราก็คือเออตามหากิ้งก่านะฮะอันนี้ที่ตามหาเออกิ้งก่านี่น่าจะเป็นพื้นที่โซนเหมือนแบบว่าพื้นที่ก่อสร้างนะฮะเออถ้าให้เดานะ เฮ้ยแถวนี้หรือเปล่า ที่มีการก่อสร้างอะไรที่ว่านั่นน่ะเอ้ยเป็นไปได้นะฮะเนี่ยเออเออแถวแถวนี้น่าจะเป็นไปได้อาจจะเป็นโซนก่อสร้างตรงนี้หรือเปล่าเฮ้ยตรงนี้มันมีลูกบอลฮะลูกบอลสีม่วงแป๊บนึงนะ ถ้ามันมีลูกบอลแถวนี้แสดงว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีโกอยู่แถวนี้ว้าย เฮ้ยมันมีตัวอะไรอยู่ข้างในก็ไม่รู้เฮ้ยตัวอะไรเห็นแต่ตูดกับหาง <laughs> เฮ้ยตรงนี้มีแมวด้วยเหรอสวัสดีครับพี่แมวเฮ้มไม่เคยเห็นหน้าเลยนะเธอมาดูนกงั้นเหรอผมไม่เคยเห็นพวกมันแบบใกล้ๆมาก่อนเลยอะแบบไม่มีกระจกกั้นน่ะอ๋อพวกแมวบ้านสินะก็เข้าใจได้อยู่อะเออผมสามารถเข้าไปใกล้มันกว่านี้ได้ไหมฮะเธอเข้าไปได้นะใช่แล้วอันที่จริงเออเธอยังสามารถจับมันได้ด้วยนะเคล็ดลับก็คือการค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ๆมันน่ะโดยไม่ทำให้มันตื่นนะนะจากนั้นก็เธอก็เอ่มตะครุบมันน่ะ <laughs> น้องตกใจอันนี้ตกใจหมดเลยฮะการตะครุบน่ะ อุ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันเกือบจะขี้ใส่หัวน้องอันนี้อุ้ยมันจะหยามหน้ากันเกินไปแล้วนะไอ้นกพวกนี้เดี๋ยวก่อนนะการตะครุบน่ะดีที่สุดแล้วอ่ะเจ้าตัวน้อยแต่พวกมันก็ค่อนข้างระวังตัวนะระวังให้มากๆแม้จะเป็นลูกแมวก็เถอะถึงจะพูดแบบนั้นแต่ก็ยังมีแผนการขนมปังอยู่อ่ะแผนการขนมปังเหรอฮะแผนการขนมปังก็คือให้ปฏิบัติการดังนี้อ่ะหนึ่งเอาขนมปังมาใช้ขนมปังเป็นเหยื่อล่อนกแล้วก็สามเอ่อเอ่อ ตะครุบมัน <laughs> ทำไมต้องตะโกนด้วยอ่ะอ๋อโอเคเข้าใจแล้วฮะขนมปังบวกนกเท่ากับจับสินะแต่เอิมคุณมีขนมปังให้ผมยืมไหมฮะบอกตามตรงนะไม่มีอ่ะขนมปังน่ะหาได้จากนุชเท่านั้นน่ะไม่ใช่แมวมันอยู่ในกระเป๋าของพวกเขาอ่ะหรือบางทีก็อยู่ในมือนะแล้วพวกเขาจะยอมให้เหรอฮะอืมยอมแค่ชั่วคราวแต่เธอก็ทำได้อยู่แล้วอ่ะถ้าเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านศาสตร์แห่งการพันแข้งพันขาแล้วก็ <laughs> ศาสตร์แห่งอะไรนะแค่กวักขาพวกเขาในระหว่างที่พวกเขาเดินขนมปังก็ร่วงแล้วอ่ะขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะฮะ อ๋อ ก็คือเข้าไปตบขาคนก็ได้ขนมปังแล้วเหรอแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคนเขาพกขนมปังไปด้วยหรือเปล่านี้เริ่มจากพี่ชายข้างหน้านี่ก่อนเลยที่เล่นโทรศัพท์อยู่เนี่ย ตบแม่งเลย <laughs> เฮ้ยได้ขนมปังแล้วเอาแล้วโกรธเลย <laughs> ขอโทษไม่ได้ตั้งใจอ่ะ <laughs> เฮ้ยแล้วก็ได้มาทั้งขนมปังได้ทั้งแฮมเลยนะอันเนี้ยกินเองได้ไหมอุ้ยน้องกินแฮมได้นะอันเนี้ยไม่ต้องกินปลาแล้วอุ้ยอุ้ยนี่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  ตะคุบ <laughs> อ๋อต้องกระโดดเข้าไปตะคุบแบบใกล้ๆด้วยเหรออ๋อไอเราก็เห็นเขาบอกว่าให้กด A แล้วตะคุบผมก็กด A เฉยๆแม่งกระโดดอยู่กับที่เฉยเลยแม่งเดี๋ยวเราวางขนมปังไว้ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราก็ล่อให้มันมากินนะฮะแล้วก็แอบซุบอยู่ในพุ่มไม้กันฮะเนียนๆเนียนๆอันนี้เนียนๆจะมีนกตัวไหนมาหลงกลเราไหมนะอันเนี้ยอุ้ยมาแล้วสองตัวเลยเฮ้ยนี่ได้แน่นอนจังหวะนี้จังหวะเห็นผลเฮ้ยกระโดดไป slow motion แบบ dramatic เอาเอา เอ้าเราจะ slow motion เพื่อผมว่าจังหวะเมื่อกี้ที่เรากระโดดไปแล้วแบบมัน slow motion น่ะผมว่าเราจะต้องกดอะไรเพื่อแบบเป็นเคล็ดลับอีกรอบนึงแน่เลยอ่ะเออเพราะเมื่อกี้ผมไม่ได้กดอะไรเลยนะฮะเฮ้ยนี่ไงมาแล้วนี่ไง ตะคุบตะคุบตะคุบกินแน่นอนกินกินเรียบร้อย <laughs> จับได้แล้ว ย่า เฮ้ยจับได้แล้วเว้ยโอ้สวยวิได้อะไรมาได้ขนนกมาด้วยเหรอผมว่าเราต้องเตะบอลเลี้ยงไปตรงข้างหน้านั้นแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะโอ้โหเดี๋ยวยากด้วยดิเพราะว่าเราจะต้องเอาบอลลูกเนี้ยเพื่อแบบว่าข้ามข้ามขอบน้ำนี้ไป เตะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์มาทางนี้ก่อนเฮ้ยอย่าอย่าอย่าอีเจอีเจอย่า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 อีเจ อีเจนี่แม่งจะจับกูกินอย่างเดียวเลยแม่งเฮ้ย เห็นน้องแมวน่ารักสักหน่อยไม่ได้เลยอ้าวแล้วมาเตะบอลกูทิ้งเฉยแม่งอีเจนี่แม่งเดี๋ยวมันยากแค่ว่าการที่จะเลี้ยงบอลไปตรงโกตรงนั้นเนี่ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นอีกนิดเดียวเท่านั้นเลี้ยงไปเลี้ยงไปเลี้ยงไปเฮ้ยชึบชึบชึบเฮ้ยเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแบบแป๊บนึงนี่เฮ้ยเรียบร้อยเข้าแล้วเข้าแล้วเออเรียบร้อยสักทีเหอะโอ้โห กว่าจะเข้าเนี่ยมันมีตัวอะไรก็ไม่รู้ว่าติดอยู่ตรงนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะต้องไปหาวิธีช่วยเขาไหมอันเนี้ย เออมันไปตรงนี้ได้ไหมนี่ไงมันไปตรงนี้ได้จึ๊บ เฮ้ยเป็นอะไรอะคุณไหนขอคุยดิฮึบ อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นอีกนิดเดียวจริงๆอ่า yes <laughs> อะไรอะหมายถึงอะไรอะตัวนี้มันคือตัวอะไรอะและคูณบอกมาออกจากที่นี่กันสักทีเอา สรุปออกได้หรือออกไม่ได้โอ้โอทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมฮะใช่ดีจนถึงเมื่อกี้อะตอนเข้านะมันเข้าง่ายอยู่นะฉันก็เลยเดาว่าตอนออกก็คงจะง่ายเหมือนกันน่ะเอออยากให้ช่วยไหมฮะเออขอฉันลองอีกทีก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยชึบเอ้ยเอ้ยแม่งเอ้ยมันไม่ออกติดพุงชิบหายเออพอดีว่ามันติดพุงอ่ะฉันพอไม่ช่วยเหลือแล้วล่ะได้โปรดดึงฉันออกไปทีเพราะฉันมุดเข้ามาในนี้อ่ะงั้นเธอก็ช่วยดึงฉันทีสิต้องดึงเหรอช่วยเหลือดึงยังไงอ่ะอ๋อนี่เหรอ กัดหาง กัดไอ้ดึงออกมาแล้วตัวอะไรอะแรคคูนใช่ไหมแรคคูนป่ะโอ้ขอบคุณมากนะเจ้าเหมียวด้วยความยินดีฮะเออคุณเข้าไปทำอะไรในนั้นน่ะเออฉันกำลังตามหาขนนกอะสิเพื่อจะใช้กับสิ่งประดิษฐ์ใหม่ของฉันน่ะและฉันก็เห็นอะไรบางอย่างวิบวับอยู่ในท่ออะฉันคิดว่ามันอาจจะเป็นเหรียญตกโตรุ่นดังอะตกโตเหรอที่เรานักสะสมแย่งชิงกันนะสิและเอิมฉันก็เลยเข้าไปอะอะไรละนั่นน่ะ <laughs> เออมันคืออะไรอะก็เหรียญตกโตรุ่นดังไงที่เรานักสะสมแย่งชิงกันอะก็นั่นแหละไอเหรียญตกโตที่ว่านี่มันคืออะไรเออทำไมคุณถึงอยากได้ล่ะคอลเลกชันตกโตอะไรนั่นนะฮะเพราะว่าเหรียญอันนั้นน่ะมันเป็นอันที่ทำผิดพลาดที่ทำให้ตกโตดูเหมือนเป็นสัตว์ประหลาดที่อาบกัมมันตรังสีแทนที่จะเป็นตุ๊กแกอาบกัมมันตภาพรังสีนะสิตกโตก็คือตุ๊กแกใช่ไหมอันเนี้ยพวกมันมีค่ามหาศาลมากเลยนะแต่กลายเป็นว่ามันดันเป็นของวิบวับธรรมดาธรรมดาและฉันก็ติดอยู่แบบนั้นน่ะเธออยากได้มันไหมล่ะอุ๊ยอยากได้ฮะเอาไปสินี่อ่ะ ขอบคุณฮะคุณบอกว่าคุณเป็นนักประดิษฐ์เหรอฮะถูกต้องฉันน่ะชอบแก้ปัญหาแต่สัตว์บางตัวบอกว่าฉันสร้างปัญหาพอๆกับที่ฉันแก้ปัญหาเลยอ่ะหยาบคายจังหยาบคายเหรอเออไม่หรอกมันเป็นคำชมนะแบบที่พวกเขาชอบพูดว่าตายจริงต้องใช้เวลาสักพักเลยนะถึงจะชินน่ะหรือไม่ก็ทานุกิเธอไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้นะหรือเออฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าแรคคูนน่ะสามารถรบกวนกาลอวกาศได้มากขนาดนี้อันที่จริงแล้วนะประโยคสุดท้ายอ่ะถือว่าหยาบคายมากนะฉันเป็นทานุกิชัดๆอ่ะไม่ใช่แรคคูนสักหน่อยอ่ะเอาเอาเป็นทานุกิเหรอเออแรคคูนคืออะไรเหรอฮะเป็นหมีผสมจิ้งจอกตัวเล็กๆอะนะที่มีหางยาวลายแถบอะแล้วปรากฏว่าบางคนคิดว่ามันเหมือนทานุกิอะแต่ฉันว่าไม่เห็นจะเหมือนเลยอะแล้วตอนนี้คุณกำลังประดิษฐ์อะไรอยู่เหรออ๋อมันเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยอะจริงๆเพราะแบบนั้นฉันถึงต้องการมันอะเออเดี๋ยวนะเธอมีกลิ่นของขนนกเหรอขนนกมันมีกลิ่นยังไงเหรอคุณเป็นไมเกรนอยู่หรือเปล่า <laughs> น้องตัวนี้มันก็ปั่นเหมือนกันนะเนี่ยถามวันนี้แล้วกันคุณเป็นไมเกรนเหรอเธอมีขนนกอยู่กับตัวแน่ๆฉันรู้ถึงแม้ว่าฉันจะไม่รู้เลยว่าเธอเก็บมันไว้ตรงไหนอ่ะเออนี่เหรอฮะนั่นไงล่ะฉันอยากจะได้ขนนกสักสามอันน่ะเธอมีสักสามอันไหมเออยังฮะยังไม่มีอ่ะว้าโอเคงั้นบอกให้ฉันรู้นะว่าเธอได้มาครบแล้วอ่ะและฉันจะแสดงให้เธอเห็นว่าฉันใช้พลังบิดเบือนกาลอวกาศได้ยังไงอ่ะ <laughs> พลังระดับ cosmic ของน้องแรคคูนเออไม่สิต้องบอกว่าน้องทานุกิใช่ไหมภารกิจใหม่นะผมไปตามหาเอ่อขนนกอีกสามอันนะฮะชึบเก็บ มีอีกชิ้นเรียบร้อยได้มายี่สิบอันแล้วนะผมเหลืออีกห้าอันเฮ้ยได้อยู่อันเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 นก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  เฮ้ยเฮ้ยไอโอ้โหทำไมมันต้องมีคนมาขัดตลอดเลยวะเออมึงเป็นยังไงมึงอยากอยากจะจับผมมากใช่ไหมอืมอืมอืม เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ไอ้ทวิตเตอร์ตัวข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะนี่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 ถ้าจะให้เนียนๆต้องเข้าพุ่มก่อนฮะอันนี้ ระยะนี้แหละ แกไม่รอดแน่ทวิสเตอร์ ไอ้จับได้แล้ว เรียบร้อยเฮ้ยตรงนี้มันเป็นที่ให้คลานเข้าไปได้เหรอแป๊บนึงนะขอคลานเข้าไปก่อนมุดเข้าไปดูซิในนี้มันมีอะไรกันอุ้ยมีถังขยะอุ้ยมีถังขยะก็คุ้มแล้วอย่างเงี้ย เอ้ยเหลืออันเดียวเองเราก็จะได้ปลามากินแล้วนี่ไงอันสุดท้าย ย่าครบแล้วยี่สิบห้าอันนี่นี่นี่ตรงนี้มีแคปซูลตรงนี้มีแคปซูลเฮ้ยไหนดูดีรอบนี้ได้เป็นหมวกอะไรอ่ะอ๋อ โอ้ย <laughs> เต่าตัวนี้จะทำให้คุณโชคดีหรือเปล่านะอุ้ยหมวกเต่าทองไหนเขาใส่ดิต้องน่ารักแน่เลยว่ะเฮ้ยอย่างแอปเบลเลยอ่ะเราทำ quest เสร็จแล้วคุณอีกาทั้งหมดนี่ใช่วิบวับไหมฮะ โอ้ใช่นั่นแหละที่ข้าพูดถึงละช่างวิบวับช่างงดงามช่างเปล่งประกายใครล่ะอีกาสุดแจ่มยังไงล่ะเออคุณจะนำมันไปทำลายอย่างถูกวิธีใช่ไหมฮะเออใช่ <laughs> ใช่ใช่ ดูจากทรงแล้วไม่น่าใช่หรอกเอาไปสร้างรังก็บอกอันนี้และด้วยสิ่งนี้เราจะได้บรรลุภารกิจฮีโร่อย่างแรกของเรานะผมลองเอามันไปทิ้งเองได้ไหมฮะ <laughs> โถน้องอย่ารู้เยอะดิอันเนี้ยไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาดเออมันเป็นพิธีโบราณของอีกานะเอองั้นผมจะได้รางวัลไหมฮะเออเจ้าจะมาโอ้ใช่รางวัลของเจ้าใช่ไหมเออเอาละข้าไปเจอปลาที่ไหนมาบ้างวะเออเดี๋ยวก่อนนะขอคิดแป๊บอ๋อเออรอรอเดี๋ยวนึงนะ เอา เดี๋ยวคุณอีกามิจฉาชีพปะเนี่ย <laughs> มิจฉาชีพปะเนี่ยเดี๋ยวก่อน ไปไหนของเขาวะ เอาเอาไป อุ้ยไปหามาให้จริงอุ้ยนึกว่าจะหลอกเราซะแล้ววันนี้ว้าวปลานี่คงจะช่วยให้เจ้ามีพลังในการปีนถึงจะยังไม่พอไปถึงบ้านแต่ก็ได้เริ่มแล้วนะผมจะลองไปปีนตรงไหนดูดีอะนั่นไงล่ะเจ้าจำเป็นจะต้องกินปลาอีกเพื่อไปให้ถึงข้างบนนั้นนะนะเออคุณมีอีกไหมฮะคุณอีกาตอนนี้ไม่มีแล้วอ่ะแต่เจ้าจะหาได้จากที่อื่นในเมืองอ่ะคอยจับตาดูให้ดีแล้วเจ้าจะพบกับมันอ่ะขอบคุณฮะไม่ต้องใส่ใจกินปลาให้อร่อยเถอะโอ้แล้วคอยเก็บของวิบวับที่เจ้าเจอได้ด้วยแล้วกันนะข้ามีความคิดดีๆอยู่อ่ะ โอ้ เฮ้ยนี่ไงกินอุ้ยน้องกินปลาแล้วงับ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 โอ้ยสวบเรียบร้อย <laughs> นุ้งปลาว่ะปลาแสนอร่อยที่จะช่วยมอบพลังให้คุณสามารถปีนขึ้นเถาวัลย์ได้ลองดูสิเหมียวรู้สึกดีขึ้นแล้วมาลองปีนเถาวัลย์กันเลย ปีนยังไงอ๋อเดินขึ้นไปเฉยๆเลยเหรอแล้วก็มีค่า stamina อ๋อโอเค รู้เรื่องรู้เรื่องอันนี้รู้เรื่องโอ้ยตรงนี้มาโซนใหม่แล้วเฮ้ยอะไรอะตัวอะไรอะเป็ดโอ้สวัสดีนะฉันสงสัยว่าเธอพอจะเออให้ความช่วยเหลือเรื่องเร่งด่วนสักหน่อยได้ไหม ผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับชนิดของปัญหานะฮะ โอ้ ฉันเข้าใจแล้ว ถูกของเธอนะ ถูกของเธอจริงๆอ่ะ ฉันไม่อยากจะทำให้คนอื่นแตกตื่นนะ แต่มันค่อนข้างจะเป็นข้อกังวลเร่งด่วนเลยอ่ะ แม้ว่าบางทีอาจจะเป็นแค่ฉันแตกตื่นไปเองก็ได้ แต่มันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วอ่ะ เอิมเกี่ยวกับอะไรเหรอฮะ โอ้ ฉันยังไม่ได้บอกเหรอ เหมือนฉันจะเผลอทำลูกฉันหายไปอ่ะ ทำลูกหาย เผลอทำหายเหรอฮะ อันนี้มุกหรือเปล่าอ่ะ <laughs> นั่นดิ ไม่เป็นไรฮะ ลูกเป็ดหายนี่เป็นเรื่องซีเรียสมาก เกิดอะไรขึ้นเหรอฮะ เออ พวกเรากำลังสนุกกับการเดินไปทัศนศึกษาในละแวกนี้ฉันกำลังสอนเด็กๆอยู่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นและอื่นๆนะนะ ยกตัวอย่างเช่น เออเธอรู้จักรูปปั้นหุ่นยนต์ที่อยู่ในสวนด้านหลังพวกเราแม่ เออผมไม่รู้เลยว่ามีรูปปั้นหุ่นยนต์อยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้ งั้นเธอต้องลองแวะไปดูนะ เดี๋ยวเป็นห่วงลูกจริงปะนี่ ทำไมมัวแต่เล่าอะไรให้ฟังวะเนี่ย ทำไมไม่เข้าเรื่องเลยวะ ยังไงก็ตามอ่ะ ตอนนี้พวกเราแยกกันไปคนละที่คนละทางแล้วอ่ะ ล้วนเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากเลยอ่ะ แต่ก็อ๋อ และฉันก็คิดว่านี่คือจุดสำคัญของเรื่องนี้นะ ฉันดันไม่ได้กำหนดเวลาหรือสถานที่ที่เราจะกลับมาเจอกันอ่ะ ฉันไม่แน่ใจว่าควรจะทำยังไงต่อถึงจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอะนะ แค่คิดก็จะเป็นลมแล้วอ่ะ ดังนั้นฉันก็เลยย้อนกลับมาที่นี่และคอยอ่ะนะ ดังนั้นเราจึงรวมทีมกันได้นะ ฉันจะคอยดูอยู่ที่นี่ ฉันก็ชอบด้วยอ่ะ ส่วนเธอก็ออกไปตามหาในเมืองนะ ทั่วทั้งเมืองเลยเหรอ มันใหญ่มากเลยนะฮะ เอิมถูกของเธอนะ มันน่าจะต้องมีทางที่เราจะจำกัดวงในในการค้นหาให้แคบลงได้อะยูเลกาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วน่ะ พวกเราทำแผนที่เมืองไว้อะเป็นของมหัศจรรย์มากเลยอะพวกลูกเป็ดอะเขียนสถานที่ที่พวกเขาชอบลงไปในนั้นด้วยอะช่างเป็นแผนที่ที่เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น และฉันพนันได้เลยว่าพวกเขาจะต้องอยู่กันตรงนั้นแน่ๆ นี่ไงล่ะ เธอเอาไปสิ ทักษะการระบุตำแหน่งของฉันน่ะแย่มาก แต่เธอสามารถติดตามพวกเขาได้ในเวลารวดเร็วเลยอะ อ๋อ ได้แผนที่มา แผนที่ลูกเป็ดนะฮะ โอ้ว้าว ตอนนี้กูอยู่ตรงไหนเนี่ย <laughs> มันค่อนข้างมองยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็มีบอกอยู่นะว่าเป็ดมันอยู่ตรงไหนอะลูกเป็ดอยู่ตรงไหน <laughs> คือถ้าไม่มีจุดบอกอย่างเงี้ย เออ ถ้าไม่มีจุดบอกว่าเราอยู่ตรงไหนนี่คือแบบผมไม่รู้เลยเนี่ยว่าผมอยู่ตรงไหนในตอนเนี้ยอ่าได้อยู่อย่างน้อยก็มีแผนที่ที่อ่านค่อนข้างยากนิดนึงให้เราดูนะครับอันนี้อ่าโอเคเอาโอเคครับผมเดี๋ยวผมขอพักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับกับเกม Little Kitty Big City นะผมนะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมกันจนจบนะผมนะ ไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้าจนคลิปแล้วผมสวัสดีก็สุดครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม